สบายดีทางพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะ ที่เข้ามาติดตามและรับชมเนาะ ทางพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศนำมื้อนี้เฮาก็สิมาเว้าเรื่องที่ว่า คนลาวเนาะ ที่อวด รถไฟเนาะ ความไวสูงเพิ่นว่า รถไฟความเร็วสูงที่ว่า มีประเด็นอยู่ในตอนนี้เนาะคือว่า หนุ่มลาว ท่านหนึ่งเนาะออกมาอวด ว่าประเทศลาวนี่ บ่แม่น ประเทศที่ยากจนแล้วเนาะเป็นประเทศที่กำลังจะพัฒนาเนาะเป็นประเทศที่กำลัง เจริญเพราะว่าตอนนี้ คือสร้าง รถไฟฟ้าแรงสูง สำเร็จแล้วเนาะอืมก็สำเร็จมาหลายเดือนแล้ว ก็ถือว่าเป็น ที่ภาคภูมิใจของคนลาวเนาะเพิ่นว่าถือว่า จะมีนักท่องเที่ยวหรือว่านักลงทุนเข้ามาเนาะเพราะว่าเพราะว่าเป็น เขาสิฮ้องว่าหยัง แบบว่า เข้ามานำสินค้าเนาะหรือว่านำวัสดุสิ่งของเครื่องใช้เนาะเข้ามาจำหน่ายอยู่ภายในประเทศลาวและก็ เอาสินค้าที่มีอยู่ในประเทศลาวนำออก ไปเมืองนอกอยู่ประมาณนี้เนาะถือว่าเป็น ที่ฮือฮาเนาะอืมที่เพิ่นออกมาอวดว่าบ่แม่นประเทศที่ยากจนแล้วอืมก็ซึ่งว่า แต่ถ้ามองกลับกันถ้าเอามาเปรียบเทียบใส่เนาะระหว่างกะ ระหว่างคนไทยกับคนลาวเนาะถือว่าอยู่ประเทศไทย ก็ถือว่า รถไฟฟ้าเนาะบ่ว่าสิเป็นรถไฟฟ้าความเร็วไฟฟ้าหลายอย่างเนาะจนว่าบางเทื่อหั้นจนสิบ่มีคนขับแล้วมันหลายนะ ก็บ่เห็นเพิ่นสิเอามาโพสต์อวดกันเนาะว่าประเทศพัฒนาแล้วนะประเทศที่ประเทศเมืองไทยเนี่ยไทยแลนด์เนี่ยก็คือจะมีมีรถไฟฟ้ามีนู่นมีนี่เนาะก็ถือว่า ก็บ่เห็นเพิ่นสิว่าสิออกมาโพสต์อวดเนาะอันนี้ก็บ่ได้อวยไทยบ่ได้เข้าข้างไทยแต่ก็เว้าหรือว่าคูดพูด ในมุมมองของเฮาเนาะซึ่งว่า ข้าพเจ้าคิดว่า ถ้า เจริญแท้เนาะ หรือว่าเจริญสิเจริญบ่เจริญเฮาก็ บ่ควรที่จะ เอามาอวดกันเนาะแล้วก็ แล้วก็มันก็เป็น บางบุคคลเนาะซึ่งข้าพเจ้าก็คิดว่า กับหนึ่งปัญหาหนึ่งก็ จะเป็นการที่ว่าคน อยู่ในเมืองเนาะเออคนอยู่ในเมืองมีงานเฮ็ดอยู่ในเมืองจังซี่ เพิ่นก็ เลยบ่ได้ คิดว่าเออคน คนทุกข์นี่หรือว่าอยู่บ้านนอกเฮานี่เออ ทาง สิพัฒนาจั่งใดก็ทางดินแดงนี่เฮายังบ่ได้ปูคอนกรีตคอนหยังมันยังมีทางดินแดงมันยังมีขี้ฝุ่นขี้หยังเนาะถือว่า สำหรับบ้านข้าพเจ้านี่ก็ยังถือว่าลำบากแฮงเนาะเวลายามฝนนี่ก็ ลำบากลำบากแฮงยามฝนนี่ถือว่าสิไปตลาด หรือว่าสิออกไปซื้อของจั่งซี้ก็ได้เนาะก็ถือว่ายัง ลำบากอยู่แต่ก็บ่เคยไปเห็นดอกรถไฟความไวสูงแต่อยู่เมืองไทยเนี่ย ก็เห็นอยู่เนาะเคยขี่อยู่ก็เห็นอยู่แต่เมืองลาวนี่ บ้านเกิดว่าซั่นซะนะเออเมืองบ้านเกิดนี่ก็คือบ่บ่เคยเห็นรถไฟเนาะอืม แล้วก็หลายสิ่งหลายอย่าง ห้างอยู่เมืองลาวนี่เนาะ ข้าพเจ้ายังบ่เคยเห็นเลยเนาะยังบ่ได้เคยไปสัมผัสเลยว่าสิได้ไปขึ้นห้างแล้วก็ขึ้นลิฟต์เนาะพี่น้อง ลิฟต์อยู่เมืองลาวนี่ ยังบ่เคยไปขึ้นเลยว่ามันอยู่บ่อนใดเนาะอืม ว่ามันอยู่บ่อนไหนลิฟต์มันสิมีแต่ เวียงจันทน์สะหวันนะเขตหั่นบ่เอออันนี้แหละข้าพเจ้าก็ยังว่าพัฒนาหม้องใดแต่ลิฟต์นี่ก็ เฮายัง บ่เคยขึ้นอยู่เนาะ อืมบันไดเลื่อนเนาะก็ยังบ่มี อยู่บ้านข้าพเจ้าเนาะบ่ได้ว่าเจาะจงเพราะว่าประเทศลาวบ่มีบันไดเลื่อนบ่มีลิฟต์มีเนาะแต่ว่า อยู่ประเทศลาวนี่ข้าพเจ้านี่บ่เคยขี่บ่เคยนั่งบ่เคยว่า ขึ้นลิฟต์อืมแล้วก็บ่เคย เห็นบันไดเลื่อนเนาะก็ยังบ่มีเนาะก็ส่ำนั้นแหละความยากจนเนาะ ก็ถือว่า ลำบากอยู่เนาะอืมไปนาก็ สิไปตลาดก็ถ้ายามฝนก็ได้จูง เนาะถ้าขี่มอไซค์ไปนะพี่น้องขี่รถเครื่องไป อยู่ ทางเวลาฝนตกเนาะ ก็ได้จูงไป อืมก็ถือว่า ลำบากเนาะถ้าช่วงฤดูฝนนะเนาะอืมก็ถือว่าถ้าฤดูแล้งก็ ถ้าไผบ่บ่ใส่หมวกกันน็อกเนาะหรือว่าบ่บ่ ใส่แมสจั่งซี้ออกไปก็ กระโตนี่จะบ่เป็นตาเบิ่งเลยพี่น้องจะเป็น สีขี้ฝุ่นเลยนะอืมถือว่า ลำบากเนาะ ลำบากอีหลี ก็ถือว่า ถามว่าเจริญสิเจริญญ้อนหยัง ถ้าสิเจริญก็ เจริญอยู่ถามว่าเจริญบ่ก็มันก็ ช้าเนาะสำหรับหมู่ไป ปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ จั่งซี้เฮาได้บ่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะถือว่ามันก็อาจจะเจริญในแนวทางอยู่แต่ก็ว่ามันก็ไปน้อยที่สุดเนาะน้อย กว่าเพื่อนบ้านเฮาหลายเนาะน้อยกว่าประเทศไทยหลาย ซึ่งคลิปนี้ก็ข้าพเจ้าก็สิออกมาเว้าประมาณนี้เนาะสำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งแล้ว อยากให้กำลังใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มื้อนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสำบายดี